โหน่งครับอันนี้แบบเพิ่งมาใหม่ใช่ไหมครับ
เป็นไส้แมวกับไส้หมานะ
แต่ถ้าถามว่ากูดูพ่อกูตลกไหมกูไม่ได้ตลกพ่อกูนะแต่ถามว่าอโหน่งเนี่ยตลกขำโอ้โหคุณดูดิ
อืม อืม หืม
อันนี้คือแบบบรรยากาศแม่งคือแบบล้างเลยนะ
เฮ้ยเด็กถิ่น
เด็กถิ่นมองเราอ่ะ
ไม่ใช่เด็กถิ่นเช็คอินได้เปล่า
เฮ้ยเฮ้ยโกเว้ย ที่นี่มันนครนายกนะเว้ย
นี
เด็ก่ถิ่นมองเราอ่ะเดินอย่างเงี้ย
โอ้ยเดินหน้าเตะมาก
ไปเดินแถวบ้านกูมือหายอ่ะ
<laughs> โดนฟันเนี่ย
แบบมันโกเกินไปอ่ะ
มันเดินหรือมันเป็นสันนิบาตวะ
ไม่รู้เดินอย่างเงี้ย มันนักเลงอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับชาว gangbad let's go
เอ้ย
กลับมาแล้วไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไม่ต้องบอกเลยว่าอยู่ที่ไหนนี่
ที่ไหนครับ
เจดีภูเขาทองมั้ง
อ้าวนี่
บะหมี่โหน่ง
อืม
บะหมี่โหน่งช่าช่าช่านี่เฮ้ยรถจะเอาไปแดกเอา ผมมาวันนี้กลับมาเขาเรียกว่าแท็กบ้านสวน
อ
ผมืจะมากินบะหมี่โหน่งฝากท้องฮะแล้วก็ซื้อบะหมี่ไปให้คุณเท่งรีวิววันนี้ภารกิจผมมีประชุมตลาดคือคุยตลาดว่าเดี๋ยวตลาดจะกลับมาเปิดแล้ว
ม อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อบะหมี่กินบะหมี่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะซื้อบะหมี่ให้คุณเท่งเขารีวิวหน่อยแล้วเดี๋ยวบางท่านบางคนอาจจะไม่รู้ยูทูบเบอร์ทั่วไปเขาอาจจะได้แค่ไปกินบะหมี่นะแต่ผมพาไปเดินไปดูตรงรถตรงอะไรด้วยนะ
อ๋อไปดูรถไปดูอะไรของสะสมของอาโหน่งไง
ใช่ใช่แล้วหน่องก็เคยขับ 350Z ผมก็ซื้อ 370Z มา
โอ้โห โอ้โหคนนี้เขาเท่ว่ะ
แล้วดูดิว่าเขาเล่นรถเหมือนกันไงโอเคครับทุกคนไปกินบะหมี่กันก่อน
เออ
โหน่งครับอันนี้แบบเพิ่งมาใหม่ใช่ไหมครับ
เป็นไส้แมวกับไส้หมานะ แต่ทีนี้หมาหมดแมวหมดทีนี้เอ๊ะเอาไงดีวะงูเหลือ
เอาไปทำตลกมาแล้วด้วย
ม
งูเหลือมไง
ก็เลยเป็นงูเหลือมเลย
เดี๋ยวผมเข้าไปกินบะหมี่แล้วโหน่งเดี๋ยวเข้า
เดี๋ยวถ้างูเหลือมหมดเลยจิ้งจกละ ตุ๊กแก
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนบะหมี่
ไอ้ตุ๊กแกที่บ้านสวนเอาออกไปยัง
เอาออกไปแล้ว
โคตรหวานเลยนะ
หวานเลยนะตัวหวานเลย
เนื้อย่างดีนะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปเก็บตุ๊กแกให้หน่องเขาเดี๋ยวเราเข้าไปหาโต๊ะกันก่อนนะเฮ้ยวันนี้แบบพูดถึงคนเราอาจจะมาแบบว่าตอนที่คนเขาเริ่มออกแล้วไงยังพอมีโต๊ะอยู่
ทุกทีโต๊ะเต็มเลยฮะ
เข้าได้เลยค่ะ
เข้าไปเลยใช่ไหมครับเฮ้ยไปมาโน้ตเลยครับโอ้โหเลยครับพี่เดียพี่บุหรี่ไม่อยู่เหรอครับ
อ้าว
พี่จะไปกระถินค่ะ
อ๋อ
พี่บุหรี่ไม่ตื่น
พี่บุหรี่ยังไม่ตื่นโอ้โหมีเดี๋ยวนี้มีหลายอย่างเลยมีไอติมมีอะไร
ใช่มีไอติมชาโคค่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมไปกินบะหมี่กันนะครับเดี๋ยวมาอุดหนุน
ได้จ้ะเชิญเข้าข้างบนเลยลูก
ช่องผม300,000 sub แล้วนะครับ
โอ้โหดีมากเลย
เดี๋ยวมาโปรโมทเลย
ก็จะจัดอะไรดี
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag.
วันนี้เนื่องจากเรากลับมาแท็กบ้านสวน
แท็กบ้านสวน
แท็กนครนายก แล้วคือเราจะมานครนายกเนี่ยเราจะไม่มาไม่ได้เลยแล้วช่องเรายังไม่เคยมาด้วย
เออ
คือบะหมี่โหน่งวันนี้ผมมาที่นี่เพราะว่าผมมีประชุมตลาดจะกลับมาเปิดแล้วนะฮะทุกคนหน้าหนาวเนี้ยก็คือธันวาเนี้ยน่าจะกลับมาเปิดก่อนที่จะปีใหม่เนี่ย
อืม อืม
ก็รอติดตามตามในเพจเท่งบันเทิงแฟนคลับได้เลยเดี๋ยวขึ้นมาให้ก็ไปติดตามดูว่าวันเวลาเปิดอะไรจะเป็นยังไงเมื่อไหร่อะไรจะหรือว่าล็อกขายล็อกเข้าล็อกออกจะเป็นยังไงก็ลองไปติดตามไปดูกันได้เดี๋ยววันนี้ผมกินบะหมี่โหน่งเสร็จใช่ไหมผมจะซื้อบะหมี่ไปให้คุณเท่งเขารีวิวหน่อย
อื
บางทีเขาอาจจะแบบพูดในรายการอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยไปให้เขารีวิวจริงๆว่ากินแล้วมันเขาแบบมันเป็นไงเขาชอบแบบเขาก็เคยมากินแล้วแหละแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวซื้อให้ไปเขาแบบรีวิวที่บ้านเลย รีวิวแบบโดยตรงจากใจที่บ้านแบบบางทีพูดในทีวีก็ต้องบอกว่าอร่อยอะไรเงี้ยดูดิว่าไปที่บ้านจริงๆมันอร่อยอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าฝากท้องไว้นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวผมเข้าประชุมก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะแวะไปที่บ้านไม่รู้คุณเท่งคุณมานาเขาจะไปประชุมกับผมด้วยหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้นัดประชุมตลาดกันพี่เดียนี่ยังหล่อเลยนะ พี่เดียนี่เป็นดาราได้เลยนะพูดถึงนะพี่เดียเขาหล่อมากนะพี่เดียเหมือนอาโหน่งตอนหนุ่มๆเนี่ยพี่บุหรี่นี่พี่บุหรี่ตอนนี้พี่บุหรี่ก็ผอมแล้ว
อืม เออ
หลายคนอาจจะเห็นจากตอนที่เราไปถ่ายคลิปไอ้นี่
อืม งานแต่ง
งานแต่งพี่บุหรี่
แล้วก็ยินดีต้อนรับเขามาเป็นลูกสะใภ้สิ่งดีๆของพ่ออยากให้บุหรี่กับโบนะจดจำไว้สิ่งที่ไม่ดีอย่าจำพ่อแค่นั้นเอง
จริงๆผมกับพี่เดียผมพี่เดียพี่บุหรี่มิก VKL คือนี่เราโตมาด้วยกันเลยนะพี่เดียนี่จะโตกับผมเยอะหน่อยไอ้มิกกับมิก VKL กับผมเนี่ยจะเกิดพร้อมกันเลยแก่เดือนมันแก่กว่าผมไอ้มิกเกิดมิถุนาผมเกิดธันวาแต่ว่าเราแบบเกิดมาเราก็รู้จักกันแล้วอ่ะเนี่ยก็คือเนี่ยพวกพี่ทั้งพี่เดียทั้งพี่บุหรี่ทั้งอะไรคือเราเกิดมาแล้วก็รู้จักกันแล้วโอเคครับนี่มาแล้วดูแจ่มๆเลยนะดูดิ
อืม
ใครอยากแบบดูคลิปแบบว่ามีผม VKL ทั้งพี่บุหรี่พี่เดียอะไรมาเดี๋ยวถ้าแบบมีโอกาสเดี๋ยวเราคงจะได้ไปถ่ายกันนะจริงๆเรา
รวมตัวฮะ
ใช่จริงเราก็โตๆกันแล้วเราแบบทำงานคนละแบบกันแต่เราเจอกันเราก็ยังคุยกันปกตินะบางคนอาจจะให้แบบเฮ้ยทำไมไม่ไปถ่ายคลิปกับคนนู้น
อ๋อ
ไม่ไปถ่ายคลิปกับ VKL ไม่ไปถ่ายคลิปกับอนโนลูกอนงหรือว่าใครบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถามว่าจะมีโอกาสไปถ่ายไหมมันก็อาจจะมี
อืม
Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup.
เสร็จแล้วเราอิ่มแล้วเดี๋ยวเราสั่งไปให้คุณเท่งเขารีวิวฮะเดี๋ยวรอ บะหมี่มาแล้วเดี๋ยวเราไปลุยแท็กบ้านสวนต่อก่อนแท็กบ้านสวนผมต้องไปแวะดูตลาดก่อนแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวตอนเย็นนี้ผมมีนัดประชุมมาอย่างที่บอก แต่ตอนประชุมเราอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูนะเพราะเดี๋ยวผมต้องไปเข้าประชุมเข้าไปคุยงานอะไรอย่างเงี้ยโอ้นี่เฮ้ยเขามีธงมีถ้วยมาให้ด้วยนะดูดิเดี๋ยวนี้
อืม โหสั่งกลับบ้านนะ
ดูดิเดี๋ยวเปิดให้ดู
คือพร้อมกินเนี่ย
ดูดิ
โอ้ย
ดูดิ
ดูดีว่ะ ไม่ต้องไปหาชามหาอะไรเลยคือเทน้ำกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เดี๋ยวนี้สำหรับแบบว่าถ้าใครมาปุ๊บแล้วแบบแวะซื้อเป็นแบบเทคเอา a y กลับบ้านเลยมันก็รวดเร็วดีนะไม่ต้องแบบเผื่อคนเยอะกลัวคนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ไปซื้อซาลาเปาไปฝากพ่อ
ซาลาเปา
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่บุหรี่โอ้โห เป็นไงบ้างเนี่ย
สบายดี
สบายดีโอ้แล้วตะกี้ผมถามป้านกบอกยังไม่ตื่น
ตื่นแล้วเพิ่งออกมา
ตื่นแล้วเหรอ อ๋อเป็นไงแล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างทำอะไรช่วยที่ร้านอ่ะ
เจอที่ร้าน
พอหลังจากแต่งงานเป็นไงบ้างชีวิต
ก็ดี
ดีนะ <laughs> เดี๋ยวผมตามไปนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวไว้มางานแต่งผมนะเดี๋ยวจะหาเม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณคีรับ
ยก่อนนะ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่บุรีขอบคุณมากเดี๋ยวผมไว้มาเที่ยวใหม่
กลับบ้านดีๆครับ
ขอบคุณครับผมครับรอซาลาเปาเนี่ยผมพามาดูอันนี้ดีกว่า
จำคิวได้
สำหรับแบบแนวอย่างเรามันต้องเดินดูแบบนี้กูก็เสียดายเอ้ยทำไมพ่อกูไม่เล่นรถเหมือนอโหน่งบ้างวะ
อืม
นะ
เออ
ถ้าพ่อเราเล่นรถเหมือนอโหน่งวันนี้กูว่าได้คงมีรถเท่ๆขับแล้วเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าผมออกมาแล้วที่บอกไว้คลิปที่แล้ว
จักรยานเนี่ย
จักรยาน BMX ถุย ผมออกมาแล้ว Nissan Fairlady 370Z ผมบอกแล้วว่าถ้าทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยผมก็จะทำสิ่งนี้ให้แบบเซอร์ไพรส์ให้พ่อผมดูได้
นี่ อื
เดี๋ยวรอคลิปเลยเดี๋ยวรอคลิปเอารถใหม่ไปเซอร์ไพรส์พ่อนะ
ม นี่
นี่บางท่านบางคนเนี่ยแบบว่าเอ้ยมาบะหมี่โหน่งอาจจะได้แค่แบบไปกินข้างในไม่ได้เดินมาดูไม่ได้มาไอ้นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นชิงช้าสวรรค์ด้วยขึ้นคนเดียว
แต่ตากล้องไม่ขึ้นไปด้วยนะ
แล้วก็บอกให้อโหน่งเขาหมุนให้ อยู่ข้างล่างเดี๋ยวผมจะขึ้นไป
โอ้โห
ใช่ปะล่ะอโหน่งครับอโหน่งอันนี้ custom ครับหรือว่าเป็นฮาร์เลย์ครับอโหน่งเคยขับ 350Z ได้ไหม
อ้าวใช่
ผมซื้อ 370Z มา
ซื้อมายัง
ซื้อมาแล้ว
เฮ้ยโคตรสวยเลยสี
สีขาว
ขอดูรูปหน่อย
โชว์ให้คนเล่นรถดูก่อนผมบอกกับกล้องว่าเนี่ยว่าทำไมพ่อผมไม่เล่นรถเหมือนอโหน่งบ้างนะ
โคตรเจ๋งเลยนะ
นี่ครับ
ตัวเนี้ยได้ไหมยัง
ได้มาแล้วครับ
แต่งอย่างนี้เลย
ใช่แบบนี้เลยมันเป็นชุด
สวยมาก
part อโหน่ง
นี่แหละนี่แหละ
<laughs> เดี๋ยวไว้ผมขับมาหาอโหน่ง
ดีดีดี
โอเคครับอโหน่งขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวผมเข้าไปที่บ้านก่อนเดี๋ยวไว้
เอาเลยลูกเอาลูก โคตรสวยเลย
โอกาสหน้าผมขับมาหา
แล้วทำไมไม่ขับมา
โอ้วันนี้นั่งรถมาถ่ายงานครับผมเลยไม่ขับมา
เอาเลยลูกโอเค
โอ้ต้องขอบคุณอโหน่งมากเลยนะมาทีไรก็ไม่เคยเสียตังค์เลย
อืมเลี้ยงตลอดเลยนะ
ดู อันนี้ก็เวลาออกงาน
อ๋อ
เขาก็จะมีอันนี้ไปจัดให้คือถ้าถามว่าบางคนอ่ะกูเคยถามลูกอโหน่งถามพี่เดียพี่บุหรี่เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยชอบพ่อมึงเล่นตลกว่ะถามไอ้มิกก็จะบอกเฮ้ยกูชอบพ่อมึงว่ะชอบอโหน่งพอถามกูเนี่ยกูชอบลุงหม่ำกับชอบอโหน่ง
อืม
แบบชอบมากรู้ป่ะเพราะว่าเราเห็นเขาตั้งแต่เด็กแล้วเราชอบเขาเล่นตลกอะนะถามว่ากูดูพ่อกูตลกไหมกูไม่ได้ตลกพ่อกูนะแต่ถามว่าอโหน่งเนี่ยตลกขำแบบคำพูดลุงหม่ำเงี้ยขำแต่สำหรับพ่อกูกูไม่ขำอะ
อืม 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 ก็มันอาจจะเป็นแบบพ่อหรือเปล่าแบบเรารู้ว่าพ่อเขาเป็นยังไงอะไรยังไงไง
แต่แบบอันนั้นคือเรื่องจริงเลยนะแบบตลกที่ผมชอบที่สุดเลยก็คืออโหน่งกับลุงหม่ำนี่แหละอันนี้คือไม่เคยพูดที่ไหนมาเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นวัยรุ่นก็ชอบพี่บอลพี่แจ๊สพวกอะไรพวกนี้แหละก็ปกติอย่างพี่บอลพี่แจ๊สนี่ผมเห็นตั้งแต่แบบเขาก็วัยรุ่นเหมือนกันเพราะเราก็ไปเขาเรียกอะไรคาเฟ่ตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันตั้งแต่แบบตัวเท่าเนี้ย
อืม อืม ไหนตัวเท่าไหร่
ตัวเนี้ย
นี่มึงหมดคนหรือหมาเนี่ย
จริงๆแต่พูดถึงว่าไปคาเฟ่ตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันพ่อก็ไป
อ๋อ
เอาไปเชื่อป่ะเดี๋ยวค่อยไปหาวันไหนมีเวลาเล่าจะเล่าไปที่นี่ 3-4 ที่นะ
ก็คือพ่อให้หิ้วไปด้วยเลยฮะ
พ่อหิ้วไปด้วยตลอดแล้วตอนนั้นพ่อเล่นที 3-4 ที่ตอนนั้นพ่อยังไม่ค่อยมีตังค์ยังไม่ค่อยแบบมีบ้านใหญ่เลยยังเช่าบ้านยังอะไรเขาอยู่เลยตอนนั้นอ่ะผมจำได้
อืมเดี๋ยวเอาไปเป็นประวัติดีกว่า
ป่ะแต่เราออกเดินทางไปแทร็กบ้านสวนกันต่อ เอาถึงตลาดคุณแล้วครับเป็นไงครับเนี่ย
โอ้โหนี่ครับตลาดโอ้โหตรงปิดไป
เฮ้ยอะไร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 
โอ้โหไม่ได้เลย
อะไรอะไร เคิมตามมาเราอ่ะพักเนี้ย ไปแล้วลองไปดูตลาดแล้วก่อน
ที่ปิด
ให้เล่นเป็นเจ้าของตลาดปุ๊บเด้อเอาเลยอ่ะ
ก็นานๆทีไง
เอากันใหญ่เลยนะ มาติดกันใหญ่มั่วตัวเลยนะ AIS 5G นะ
ต้องเข้าแล้วนะ
ต้องมานะ gangbad นะ ถ้าจะมาติดแบบนี้ก็จ้างนี่ได้นะ อย่านะ เดี๋ยวดึงออกนะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ตลาดเท่งเถิดเทิงไนท์วินเทจนะครับทุกผู้ชมครับ วันนี้นะฮะแลนด์มาร์คของนครนายกนั้น มันมีหลายที่อย่างเช่นเคยทั้งทุกคนรู้ไม่ทักเลย
เป็นรายการทีวีเหรอ่ะ
เป็นรายการทีวี มาดูจากที่ตอนแรกเนี่ยที่เราแบบได้คุยกันเกริ่นๆไปแล้วเนี่ยคือเรากำลังจะคิดแก้ปัญหาอยู่ว่าฝนตกเนี่ยเราจะทำไงอยากจะย้ายเข้าไปข้างใน
อ่า
แล้วทำตรงนี้เป็นแบบว่าร้านอาหารใหญ่ข้างหน้าแล้วแบบมีลานเป็นกิจกรรมมีเวทีลานเบียร์อันนี้คือกำลังเคาะกันอยู่ว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีเพราะว่าไม่อยากให้พ่อค้าแม่ค้าเขาเปียกอ่ะเอาง่ายๆตอนที่มันหน้าฝนอะไรเงี้ยนะตอนแรกจะทำหลังคาปิดไปเลยหรือย้ายเข้าไปอยู่ข้างในก็เถียงกันอยู่ว่ามันจะเสีย
อืม
mood อะสำหรับผมนะผมเป็นคนทำงานตลาดผมว่ามันจะเสีย mood ของเป็นตลาด night อะ
อืม
ตลาด night มันต้องแบบโปร่งแบบเปิดแบบเปียกมันก็ต้องเปียกอ่ะคุณต้องทำใจอ่ะนะสำหรับผมนะแต่อันนี้ก็ต้องคุยเอาไปคุยกันต้องเอาไปถกเถียงกันในห้องประชุมหน่อยว่ามันจะแบบจะปรับเปลี่ยนยังไงเราจะแก้ไขปัญหาให้เขาอะไรยังไงอะไรประมาณนี้โอ้โหคุณดูดิ
อืม อืม หืม
อันนี้คือแบบบรรยากาศแม่งคือแบบร้างเลยนะ
คือกี่เดือนกี่เดือนเนี่ย
โอ้โหเกือบปีอ่ะ
เกือบปีอะเนาะ
ดูดิ
ต้นแม่งจะสูงกว่ามึงแล้วน่ะ
เฮ้ยไม่ค่อยดีละ แล้วแม่งเสือกสูงกว่าจริงเลย <laughs> เดี๋ยวมันกำลังจะกลับมาเปิดนะก็เนี่ยก็ต้องทำความสะอาดเก็บกวาดถังยงถังหญ้าผมไม่รู้จะพูดยังไงนะบางทีเห็นแบบนี้แม่งก็รู้สึกหดหู่เหมือนกันนะ แบบไอ้มันเคยมีคนเดินเต็มไปหมดแล้วแบบแสงสีเสียงมีไฟมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ต้อง
อืม
comeback เราก็ต้องกลับมานะขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้มันไปได้ให้มันแบบว่าไปได้ต่อนะสำหรับประเทศเราทุกคนก็หนักกันหมดอ่ะมันไม่ใช่ว่าแค่เราหนักคือแม่งแบบล้างเขาเรียกว่าล้างของจริงอ่ะ
อืม
แต่ถ้าล้างของจริงเนี่ยมันจะสะอาดกว่านี้แล้วมันจะมีฟองมีอะไรหน่อยเพราะว่านั่นก็ล้าง
อ๋ออันนี้ร้านไม่จริงนะ
ไม่จริงจ้ะ
โหแต่ของพังหมดเลยเนาะมันเหมือนแบบว่าฝนตกอะไรเงี้ย
นี่ด้วย พังหมดอ่ะ มันพังอยู่แล้วเพราะว่าดูดิโดนแดดโดนฝนอ่ะพูดถึงเต็นท์เราก็ต้องจัดให้เขาใหม่หมดเพราะตอนแรกมันก็จะมีมาค่ามัดจำเต็นท์นู่นนี่นั่นใช่ไหมเนี่ยเต็นท์เราก็ต้องทำให้เขาใหม่
อืม
meeting แตงโมปั่น
ป้ายยังอยู่
ป้ายยังอยู่แต่ร้านไม่อยู่
แต่ร้านไม่อยู่แล้ว
ข้างหลังล็อกนั้นถ้าเดินไปอีกนิดนึงเลี้ยวขวานี่จะเป็นที่ดูกัญชาของตากล้อง
ฮะดูกับมึงอ่ะ
โอเคทุกคนผมก็วันนี้ผมพามาดูเฉยๆนะเดี๋ยวเราต้องกลับไปที่บ้านสวนแล้วเดี๋ยวผมก็มีนัดคุยกับทางหุ้นส่วนกับทางคุณพ่อคุณแม่ว่าเราจะแบบเปลี่ยนแปลงสภาพมันยังไง
อืม
renovate มันยังไงถ้าใครยังไม่เคยมาคนต่างจังหวัดคนอะไรยังไม่เคยมายังไม่มีโอกาสได้มาก็กลับมาเปิดแล้วฮะเร็วๆนี้
เดี๋ยว เออเจอกันเร็วๆนี้
เจอกันเร็วๆนี้เดี๋ยวติดตามทางเพจทางอะไรนะว่าถ้าใครจะมาขายของมาขายเสื้อผ้าขายนู่นขายนี่ก็เดี๋ยวดูล็อกว่าจะมีล็อกว่างล็อกเข้าล็อกออกอะไรยังไงดูได้ที่เพจตลาดเท่งเถิดเทิงวันนั้นวินเทจ
อืม
แล้วก็
อืมอ่ะเดี๋ยวจะอัปเดตในนั้นใช่ไหม
ใช่แล้วก็สามารถเสนอขายได้ว่าเอ้ยผมมีร้านนี้ร้านนี้ก็เสนอไปทางเพจได้แล้วจะมีคนพิจารณาอีกทีหนึ่งว่าเอ้ยร้านคุณเข้าได้ไหมหรือไม่ได้อะไรอย่างนี้
อืม วันทำไมวันนี้คุณใส่เสื้อเท่จัง
ชาร์ปเดนิมครับ
เฮ
ฝากไว้เลย
้
วันนี้ผมใส่แบบคอลเลกชันเต็มนะดูคอลเลกชันใหม่ Sharp Denim มีทั้งเกงยีน แล้วก็เสื้อด้วยเสื้อเป็นคอลเลกชันใหม่
อืม ทุกวันนี้ในตู้มีแต่ชาร์ปเดนิมนะฮะ
ใช่เอายี่ห้ออื่นก็ได้นะยี่ห้ออื่นก็เข้าได้นะครับ แล้วนี่เผื่อคนยังไม่รู้ใครที่แบบว่าเคยมาตลาดเท่งแล้วแบบไม่เคยได้กิน
ขนมจีน
ขนมจีนแม่มาลาเนี่ยครั้งหน้าเนี่ยมันจะมาเปิดเป็นอีกสองล็อกใหญ่ละเพื่อที่จะรับลูกค้าเพิ่มคือตรงนี้ปิดถนนเลยแล้วขายกลางวันด้วยใครขับผ่านขับไปขับมา
ข้างหน้า อืม
ตลาดยังไม่เปิดถ้ามากลางคืนปุ๊บร้านข้างในเต็มส่วนมากจะเต็มไงแล้วอาจจะหมดก่อนสามารถมากินตรงนี้ได้ตอนกลางวัน
Giddy up, secure the bag, yeah, I get the bus.
เมื่อกี้เราโทรหาพี่จิมมี่หุ้นส่วนเรา
อืม
คือตอนนี้ให้พ่อไปคุยกับพ่อพี่จิมมี่อยู่คือให้เขาดิวกันอยู่ว่าแบบว่าเราจะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงจริงๆแล้วผมก็ต้องน่าจะเข้าตามไปแล้วพี่จิมมี่กำลังเข้ามาวันนี้เราผิดพลาดเลยดูนี้จะให้พ่อคุณเท่งรีวิวบะหมี่
<laughs> จริงเหรอ
โหน่งหน่อย
ไม่อยู่ไปแล้ว
โอ้มาแบบไม่บอกไงก็นึกว่าเขาอยู่บ้านก็นึกไม่ตอนแรกคุณนึกว่าแบบจะไปพร้อมกันไงเพราะว่าเรามีนัดประชุมตอนเย็น
อืม อืม
แต่เขาออกไปก่อนแล้วโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมเอานี้ให้พวกพี่ช่าง
อืม แล้วเดี๋ยวกลับไปกินนี่มาอะไร
เพราะว่า บ้านผมเขากำลังต่อเติมมันอยู่เดี๋ยวเราตอนแรกจะให้มาดูพ่อแล้วก็ให้พ่อเขารีวิวให้หน่อยไม่เป็นไร
อืม
ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะพาพ่อไปนี่เลยสาขา2 ที่เขาเพิ่งเปิดบะหมี่โหืน่งนะเดี๋ยวไปให้เขาเจอกับอาโหน่งเลยไปแบบรีวิวถึงที่เลยแล้วกันนะ
อ ม อืม เออ
โอเควันนี้ก็ ผิดพลาดนิดหน่อยต้องขอโทษด้วยนะครับคุณผู้ชมต้องแบบผิดพลาดจริงอันนี้แบบเราก็ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนด้วยว่าเราจะมาถ่ายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเราอยากถ่ายก็เลยกดถ่ายกันเลย
เราอยากถ่ายเราก็กดถ่ายเลยอ่ะขอบคุณที่ติดตามกันอย่างเรื่อยมาเหมือนเดิม
อืม
ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันนะฮะลองกดดูแล้วกันกดกระดิ่งมันจะมีกระดิ่งก็กดให้ด้วยแต่อย่ากด 2ทีนะเดี๋ยวมันเด้งออก
อืม
กด sub ก็จะกด2ทีนะเดี๋ยวมันเด้งออก
อืม
อย่าลืมนะครับของผมเหมือนเดิมแอปเรียนแอปพลิเคชันเรียนฝากไว้ด้วยฝากไว้ในใจให้ลูกหลานท่านได้เข้าไปดูเข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้ระบบดูมันง่ายช่วงนี้
อืม
bilingual ด้วยพ่อแม่สามารถฝึกสอนลูกได้เองปีละ 1,400 ตกวันละ4
อืม
บาทเอง
อืม
ขึ้นมาให้เขาดูด้วยอันนี้เป็นธุรกิจใหม่ของผมเองนะ
อ่า
มีใบรับรองจากมหาลัยของอังกฤษ UK
อืม
Stanford และ Cambridge University
อืมโอเค
อันนี้พูดเลยโปรโมทเลยมันไม่ใช่สปอนเซอร์ไงหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นสปอนเซอร์มันไม่ใช่สปอนเซอร์มันเป็นของเรา
เป็นธุรกิจเรา
เป็นธุรกิจเราก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครมีลูกหลานนะอนุบาล1ถึงป.3 ฝากไว้ด้วย Royal ABC 1 แพลตฟอร์มมี2แอป
อืม
แบบฝึกหัดเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเล่นเกม
อืม
ถ้าสมมติเราทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องสีอยู่เกมก็จะไปเกี่ยวกับสีแบบฝึกหัดเป็นเรื่องสัตว์อยู่เกมก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องสัตว์สามารถให้พัฒนาการของลูกคุณเนี่ย
อืม อืม
มันไปได้ไกลโอเคครับทุกคนฝากไปก่อนนะฝากสวัสดีครับสวัสดีครับฝากติดตามกันด้วยนะกดไลค์กดแชร์กันด้วย Let's go
อดีตนายกคนเดิมไม่ต้องเริ่ม
โปรดเลือกอัครพงษ์พงษ์สุวรรณไฟเขียวตลอดกาลไฟแดงไม่มี
นี่ใครจะเลือกก็เลือกกูไม่เลือก
อ้าวไอ้เหี้ย